ในขณะที่ทิ้งโทรศัพท์ไว้พบว่ามี พี่ๆน้องๆฮะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับมาพูดเรื่อง The Mask Singer นะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้มีโอกาสติดตามนะครับ ทั้งเขาว่าตอนแรกหยิบโทรศัพท์มาดูแล้วก็ตกใจครับพบว่า พบว่า จะว่าไงดีพบว่า Twitter มี ผู้ติดตาม เยอะมากแบบเยอะเยอะแบบเยอะคือปกติผมไม่เยอะครับเพราะผมไม่ค่อยผมก็ไม่ไม่ใช่คนดังอะไรนะครับก็ ก็แปลกใจที่อยู่ดี Twitter มันวิ่งขึ้นครับเข้าไปดูปุ๊บมีแต่คนพูดเรื่องหอยนางรมครับ เอ่อก็ตอนที่ผม ผมก็เลยมีโอกาสไปฟังไปไปไปแวะไปเดินดูเหมือนกันผมก็เลยเดินออกไปเห็นภรรยาเขาเป็นแฟนรายการ ก็เลยออกไปดูครับแล้วก็พบว่า พูดแบบพูดแบบเท่ๆครับแม่งแม่งเสียงกูจริงๆด้วยครับคือถ้าเป็นผมผมก็คงคิดว่าเป็น ถ้าเป็นผมผมก็คงคิดว่าเป็นตัวเองอะครับ เพราะงั้นเป็นผมก็ได้ครับโอเคผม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 คงเป็นนะครับ มันฟังดูแบบใช่มากๆเลยอะมันมันคล้ายมากเออ แหมไม่คิดว่าคนเสียงดีขนาดนี้จะมีจะมีจะมีมากกว่าหนึ่งคนโอ้โหทุย ก็ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอขออนุญาตสักครู่ครับ โอเคครับ คือผมว่าบางทีเวลาคนถามก็ถามแปลกดีครับ ผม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 ไปดูผมก็ว่ามันก็คล้ายมันก็คล้ายดี แต่ คือถ้าแต่ว่าผมว่าสุดท้ายอย่าไปถามใครก็เลยครับถามถามผมหรือถามเขาหรือถามใครเงี้ยมันมันก็เหมือนกันไม่ว่าใครจะเป็นหรือว่าแบบมีคนแบบส่งผมไปอ่านดูมีคนเขาคิดว่าเป็นพี่มัมอะไรเงี้ยถึงถามไปเขาก็ไม่รู้เขาคงตอบไม่ได้มั้งฮะผมก็ ไม่ฮะผมผมเดินไปดูแป๊บเดียวครับตอนเขาร้องผมไม่ได้เมื่อกี้เห็นมีคนถามบอกว่าผมไปดูมาเสร็จแล้วผมค่อยมาไลฟ์ไหมแบบไม่ฮะผมวิ่งผมผมผมแวะไปดูนิดนึงเขาเปิดดูข้างนอกผมนั่งอ่านหนังสือมาตั้งแต่ตอนสี่โมงห้าโมงแล้วก็ ไปเนี่ยข้ามมาตอนเนี้ย อะไรน้องเจมส์สามิตรบอกหอยนางรมนี่ตัวแสบเลย อืมพูดซะอยากรู้เลย เอาละครับข้ามเราข้ามประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลแล้วกัน